บันทึกในประวัติศาสตร์จีนโบราณเห็ดหลินจือได้ถูกกล่าวขานว่าเป็นโอสถจากสวรรค์มานานกว่า4,000ปีเนื่องจากเห็ดหลินจือมีชื่อเสียงทางด้านการรักษาโรคต่างๆจัก,กรพรรดิและผู้ครองนครต่างๆจึงพากันส่งทหารและผู้คนอออสอกสแสวงหาเห็ดหลินจือซึ่งเป็นสมุนไพรหาย,ายากไปทั่วแผ่นดิน เนื่องจากเชื่อว่าการกรับประทานเห็ดหลินจือจะช่วยคงความเป็นหนุ่มสาวช่วยบำรุงสุขภาพและทำให้มีอายุยืนยาวแต่เนื่องจากความหายากของเห็ดลินจือนี้เองทำให้จำกัดอยู่เฉพาะเหล่ากษัตริย์ขหบดีและขุนนางชั้นผู้ใหญ่เท่านั้น จากตำราภาพทโบราณเปิ่นเฉาเจียงมูที่ได้รวบรวมสุดยอดสมุนไพรในประวัติศาสตร์จีนตลอดกว่า4,000ปีปรมาจารย์ทางการแพทย์ลี่ซื่อเจินได้บรรยายสรรพคุณของเห็ดลินจือไว้ดังนี้เห็ดลินจือช่วยเพิ่มพลังชีวิตรักษาโรคแน่นหน้าอกบำรุงหัวใจเป็นยาอายุวัฒนะทำให้มีกำลังทำให้ความจำดี ทำให้ประสาทสัมผัสต่างๆดีขึ้นส่งเสริมการไหลเวียนของโลหิตทำให้ผิวพรรณเปล่งปล,งปลงั่งสีหน้าแจ่มใสมใชะลอความแกร่รักษาและต้านมะเร็งรักษาโรคตับขับปัสวะปรับความดันโลหิตท,ทั้งสูงและต่ำภาวะมีบุตรยากการเสรื่อมสมรรถภาพทางเพศโรคภูมิแพ้โรคประสาทลมบ้าหมูเส้นเลือดอุดตันในสมอง แก้โรคอมรัมพษ์ปวดเมื่อยปวดข้อโรคเกาต์เส้นเลือดหัวใจฤิ์สีดวงทวารอาหารเป็นพิษแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้หากรับประทานเป็นประจำจะทำให้มีสุขภาพแข็งแรงมีอายุวัฒนะดังเทวดา เห็ดลินจือมีต้นกำเนิดจากภูเขาในประเทศจีนซึ่งชาวจีนค้นพบมายาวนานกว่า4,000ปีว่ามีคุณค่าสามารถป้องกันและบำบัดรักษาโรคในร่างกายเราได้เป็นอย่างดีและมีประสิทธิภาพทางยามากที่สุดเห็ดลินจือมีอยู่หลายชนิดหลายร้อยสายพันธุ์แต่สายพันธุ์ที่นิยมนำมาปรุงเป็นยาที่ดีที่สุดคือเห็ดลินจือสายพันธุ์สีแดง นอกจากนี้ในสมัยจีนโบราณยังใช้เห็ดหลินจือเป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคลอีกด้วยในระยะ100ปีที่ผ่านมาในประเทศจีนญี่ปุ่นเกาหลีสหรัฐอเมริกาและประเทศในแถบยุโรป ได้มีการวิจัยเกี่ยวกับสรรพคุณทางยาของเห็ดหลินจือซึ่งพบว่าในเห็ดหลินจือมีสารออกฤทธิ์และสารที่มีสรรพคุณทางยาเป็นจำนวนมากอาทิเช่น 1. สารโคลีแซคคารายช่วยบำบัดโรคมะเร็งและยับยั้งการเกิดมะเร็ง 2. กรดกาโนเดริกมีฤทธิ์ลดความดันโลหิตลดไขมันในเลือดต้านสารพิษในตับลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งตับ 3. กาโนเดรแรนมีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือดลดการอักเสบ 4. อะดีโนซน์ออกฤทธิ์ยับยั้งการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือดในผู้ป่วยโรคหัวใจหรือความดันสูงแก้โรคอมรัอมพฤกษ์อัมพาต 5. กาโนสเตรโรนกระตุ้นการทำงานของตับ 6. สารในกลุ่มโปรโตีนกระตุ้นภูมิต้านทาน7เบต้าดีกลูเคนมีฤทธิ์ในการต้านมะเรง็งกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันลดระดับน้ำตาลในเลือดบำรุงหัวใจต้านการอักเสบ 8. สารอินเตอร์ลิวคินช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน 9. สารเฮมิเซลลูโลสต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระช่วยลดการเกิดโรคมะเรง็ง 10. บอัลคาลอยทํทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น 11. เยอรมาเนียมกำจัดสารพิษในร่างกายทำให้สุขภาพร่างกายดีขึ้นกระตุ้นภูมิต้านทานเพิ่มประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาวลดอาการปวดต่างๆ 12. ไลโซซานและโปรตีเอสลดอาการอักเสบเรื้อรงังแก้โรคขอบหืแก้ไอแก้เสมหะแก้สิวลอกฟ้ากระชชะลอความแก่และลดริ้วรอยก่อนวัย 13สารอาหารเหลือแร่วิตามินกรดอะมิโนกรดไขมันใยอาหารเอนไซม์ จากความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความเจริญของสังคมการแพทย์ที่สืบทอดตามประเพณีจะยอมรับและให้ความสำคัญเรื่องการรักษาโดยธรรมชาติหรือที่เราเลือกว่าแพทย์ทางเลือกวิธีการรักษาโดยธรรมชาติคือการใช้สมุนไพรในการรักษาทำการรักษาอย่างเหมาะสมเพราะจะปลอดภัยกว่าและมีผลข้างเคียงน้อยกว่าการใช้ยาที่มีสารเคมีสมุนไพรท,ที่ตำราการแพทย์ต่างๆพูดถึงมีจำนวน มากกว่า3,000ชนิดเห็ดหลินจือคือสุดยอดสมุนไพรที่ถูกกล่าวถึงเป็นที่รู้จักและเป็นที่ต้องการของคนทั่วไปมากที่สุด <_ d ick> คุณสมบัติและประสิทธิภาพในการใช้เห็ดหลินจือรักษาโรคควบคู่กับยาแผนปัจจุบันซึ่งพอยกตัวอย่างได้มีดังนี้ <_ d ick> 1. มีสรรพคุณในการบำรุงผิวหน้าและเสริมความงามการป้องกันการแก่ชรารักษาและป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง 2. บำรุงหัวใจประงับประสาทสามารถใช้กับร่างกายที่อ่อนแอเพราะขาดเลือด 3. ใช้ในการรักษาประสาทและบำรุงกระดูกและเส้นเอ็น 4. การควบคุมความดันโลหิตสูงควบคุมเบาหวานรักษาอาการภูแิแพ้ 5. กระตุ้นตับและไตให้ทำงานเป็นปกติป้องกันพิษจากยาปฏิชีวนะ 6. ช่วยลดไขมันในเลือดยาโรคปวดต่างๆ เการรักษาโรคฟสิ่ีดวงทวารโรคผิวหนังต่างๆแก้โรคปอดปรับสมดุลให้ต่อมต่างๆในร่างกายทำงานไม่บกพร่องแก้โรคนอนไม่หลับแก้สิวฝ้า 8. เพิ่มภูมิคุ้มกันรโรคแก่ร่างกายและป้องกันโรคมะเร็งต่อต้านอนุมูลอิสระ 9. ใช้ในการรักษาอันเกิดจากผลข้างเคียงที่ใช้แสงรังสีรักษาโรคมะเร็งลดความเจ็บปวดช่วยให้รับประทานอาหารได้มากขึ้นนอนหลับสบายลดความกังวลทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น 10. ใช้ป้องกันการแพร่กระจายของโรคมะเร็งและป้องกันการเกิดซ้ำใหม่ มีกรณีศึกษามากมายที่มหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศจีนเกหลีใต้และญี่ปุ่นหลายแห่งได้ศึกษาทดลองให้สารเห็ดหลินจือหนึ่งอมิลลิลิตรต่อน้ำหนักตัวหนู1กิโลกรัมซึ่งเป็นโรคเมง็งและพบว่าสามารถหยุดเซลล์เร็งได้ถึง98.6เปเซนนอกจากนี้ยังทดลองต่อไปเกี่ยวกับวงจรชีวิตของหนูระหว่างหนูสองกลุ่มกลุ่มแรกคือหนูที่ได้รับสารเห็ดหลินจือกับกลุ่มที่ สอคือหนูที่ไม่ได้รับสารเห็ดหลินจือผลการทดลองปรากฏว่าหนูที่ไม่ได้รับสารเห็ดหลินจือมีวงจรชีวิตอยู่ได้แค่2ปีก็ตายแต่หนูที่ได้รับสารจากเห็ดหลินจือนั้นมีวงจรชีวิตที่ยืนยาวกว่าหลายเท่าเพราะสามารถมีชีวิตยืนยาวได้มากกว่า7ปีนั่นแสดงให้เห็นว่าเห็ดหลินจือมีส่วนสําคัญโดยตรงที่ทําให้หนูมีช่วงชีวิตที่ยืนยาว เราอาจกล่าวโดยสรุปเกี่ยวกับสรรพคุณของเห็ดหลินจือในเชิงวิทยาศาสตร์ได้ดังนี้ 1. ช่วยยับยั้งการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ที่ผิดปกติซึ่งจะมีประโยชน์ช่วยในการลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง 2. ช่วยลดผลข้างเคียงของการใช้ยามะเร็งทงั้งทางเคมีและรังสีซึ่งจะมีประโยชน์ในการร่วมกับการรักษาด้วยยาเคมีรังสีในผู้ป่วยมะเร็งช่วยให้ผู้ป่วยทนต่อยาได้มากกว่า 3. ช่วยกระตุน้นภูมิคุ้มกันของร่างกายซึ่งการที่ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันสูงขึ้นนั้นจะมีประโยชน์มากมายมหาศาลเช่นเราพบว่าผู้ที่มีภูมิคุ้มกันสูง โอกาสที่เซลล์มะเร็งจะแพร่หรือลุกลามนั้นจะมีโอกาสลดลงและพบว่าจะมีอัตราการมีชีวิตยืนยาวกว่าคนที่มีภุมมคุ้มกันตับนอกจากนี้จะช่วยป้องกันเชื้อโรคต่างๆเช่นไวรัสหรือแบคทีเีียที่อาจจะมาทำอันตรายแก่ร่างกายของเรา 4. นิริตในการต้านอนุมูลอิสระพบว่าอนุมูลอิสระเป็นส่วนหนึ่งของปัจจัยที่ทําให้ร่างกายของเราเกิดโรคเรื้อรังต่างๆมากมายเช่นเบาหวานความดันเส้นเลือดอุดตัน ไขมันสูงเป็นต้นและพบว่าเป็นปัจจัยสำคัญหนึ่งที่อาจก่อให้เกิดฝ้ากระริ้วรอยก่อนวัยดังนั้นการรับประทานเห็ดหลินจือ้อซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีริต้านอนุมูลอิสระจึงมีประสิทธิภาพในการช่วยชะลอความแก่ช่วยให้ผิวแข็งแรง 5. ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดซึ่งจะมีประโยชน์ในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวาน 6. ช่วยลดระดับไขมันในเลือดและช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ซึ่งจะมีประโยชน์ในกลุ่มคนไทยที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบไหลเวียนโลหิตเช่นกลุ่มที่มีปัญหาหลอดเลือดตีหรือมีความดันโลหิตสูง 7. ช่วยกระตุ้นการเต้นของหัวใจซึ่งจะมีประโยชน์ในผู้สูงอายุคือไม่ทำให้เหนื่อยง่ายป้องกันโรคหัวใจช่วยให้ไม่เป็นลมง่ายและยังช่วยในคนที่มีปัญหาความดันโลหิตต่ำา 8. ช่วยบรุงต,บตับไต ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการขจัดสารพิษทำให้ร่างกายเราแข็งแรงป้องกันโรคตับแข็งช่วยให้ปัสสาวะดีขึ้นเป็นต้นเห็ดหลิน,นจือสามารถรักษาความอ่อนแอของร่างกายเพิ่มความสามารถในการต้านทานโรคได้ดังนี้ เกี่ยวกับหัวใจดดดดเต็ปลิ้นจือสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของหัวใจเพิ่มการไหลเ,หเวียนของเลือดบริเวณหัวใจปรับการเต้นผิดปกติของหัวใจเพิ่มการหมุนเวียนของเลือดทั้งยังสามารถป้องกันการขาดเลือดของกล้ามเนื้อหัวใจลดไขมันในเลือดลดความ,มดันโลหิตทําให้หลอดเลือดอ่อนตัวเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อหัวใจลดความเข้มข้นของเลือดขจัดไขมันในเลือดโรคหลอดเลือดแข็งตัวและโรคเส้นเลือดหัวใจอื่นๆอีกด้วย เกี่ยวกับตับตับคืออวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายมนุษย์นอกจากจะมีหน้าที่ลำเลียงสารอาหารสำคัญเพื่อไปบำรุงอวัยวะส่วนอื่นๆแล้วตับยังเป็นที่ฟอกพิษในร่างกายมนุษย์มีหน้าที่ขจัดสิ่งมีพิษออกจากร่างกาย ถ้าตับทำงานผิดปกติเราจะมีสุขภาพที่แข็งแรงถ้าตับถูกทำลายระบบการขับถ่ายของเสียออกไปจะมีปัญหาการเสริมสร้างของใหม่ขึ้นมาแทนที่จะเกิดการสับสนของมีพิษจึงมีโอกาสเข้าไปในร่างกายมนุษย์ทำลายอวัยวะส่วนอื่นๆดังนั้นหากตับมีปัญหาคนเราจะมีอาการเหนื่อยง่ายเบื่ออาหารผิวจะเป็นสีเหลืองเพราะประสิทธิภาพการขับถ่า ของตับลดลงทําให้พิษที่อยู่ในร่างกายสะสมเป็นจานวนมากอวัยวะส่วนอื่นๆถูกทําลายซึ่งเกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บนานาชนิดเฮดลิงจือ้อไม่เพียงแต่มีสรรพคุณป้องกันตับถูกทําลายแต่ยังสามารถยับยั้งพิษที่เฉพาะพันธุ์ในเซลล์ของตับเพิ่มประสิทธิภาพขับพิษของเซลล์ตับอีกทั้งยังส่งเสริมให้เซลล์ตับเกิดใหม่และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเพิ่มประสิทธิภาพการทํางานของตับเกี่ยวกับสมอง สมองคืออวัยวะสำคัญที่สุดในร่างกายของเราสมองมีหน้าที่ควบคุมการสั่งการเคลื่อนไหวพฤติกรรมและรักษาสมดุลภายในร่างกายเห็ดลินจืดช่วยให้ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองมากขึ้นบำรุงเซลล์ประสาทช่วยให้การเต้นของหัวใจดีขึ้นความดันโลหิตได้สมดุลช่วยปรับสมดุลของของเหลวในร่างกายนอกจากนี้เหตดลินจืดยังทําให้มนุษย์มีความจําดีขึ้น ช่วยปรับการควบคุมอารมณ์ให้มีประสิทธิภาพนอกจากนี้เห็ดหลินจือยังช่วยในการนอนหลับดีขึ้นหลับได้ลึกขึ้นผู้ป่วยใช้ยากล่อมประสาทลด,ดลงเกี่ยวกับใบหน้าเห็ดหลินจือช่วยให้ผิวพรรณดีใบหน้าขาวไม่ดำง่ายอีกทั้งยังทำให้ผิวหนังสามารถต้านแสง UV ได้มากขึ้นต่อต้านมะเร็งผิวหนัง เพราเห็ดหลินจือมีสารแอนตี้ออกซิเดนต์เห็ดหลินจือทำให้เลือดไหลเวียนดีช่วยชะลอความแก่นอกจากนี้เห็ดหลินจือยังช่วยขจัดสิวฝ้าหรือกาดต่างๆอีกด้วยเกี่ยวกับตาเห็ดหลินจือช่วยทําให้สายตาดีขึ้นเพราะมีสารบํารุงประสาทตาทําให้เซลล์ประสาทตาต่างๆทํางานไม่บกพร่อง เดียวกับปอดเห็ดบินจือช่วยให้การแลกเปลี่ยนก๊าซและการใช้ออกซิเจนของปอดดีขึ้นเมื่อเราหายใจเข้าอากาศจากภายนอกเข้าสู่อวัยวะของระบบหายใจไปยังถุงลมในปอดที่ผนังของถุงลมมีหลอดเลือดฝอยติดอยู่ดังนั้นเมื่ออากาศ เข้ามาถึงถุงลมจึงมีโอกาสใกล้ชิดก,กับเม็ดเลือดแดงซึ่งไหลามาพร้อมกับเลือดภายในหลอดเลือดฝอยมากขึ้นจากนั้นออกซิเจนในอากาศซึ่งมีมากกว่าออกซิเจนในเลือดก็จะซึมผ่านผนังถุงลมและผนังหลอดเลือดฝอยนี้เข้าสู่เม็ดเลือดแดงได้มากขึ้นทําให้กระบวนการเมตาบอลิซึมของเซลล์ต่างๆในร่างกายสมบูรณ์และส่งมาทางเม็ดเลือดแดงและออกจากเม็ดเลือดผ่านผนังออกมาสู่ถุงลมดีขึ้น ทำให้ไม่เหนื่อยง่ายการควบคุมสมดุลของความเป็นกรดด่างในเลือดดีขึ้นซึ่งมีความสำคัญต่อประสิทธิภาพของการทำง,งานของเอนไซม์ ide, และอวัยวะต่างๆเผ็ดลินจื้ยังมีสพพมรรพคุณระงับการไอขับเสมหะลดอาการไอหืดไอหอบทำให้เนื้อเยื่อในหลอดลมเกิดขึ้นใหม่ป้องกันการแพ้ทางอากาศซึ่งสามารถารักษาโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรงังอาการคุนแพ้และอาการหืด เกี่ยวกับไตเหต็ดลินจือช่วยบำรุงไตและขับปัสสาวะทำให้ไตแข็งแรงไม่ปัสสาวะบ่อยในช่วงกลางคืนไตทำงานน้อยลงไตมีความเกี่ยวพันกับหูดังนั้น <c oughs> เห็ดลินจอือยังรักษาอาการหูอื้อหูหนวกระงับอาการประสาททำให้นอนหลับสบายรักษาโรคประสาทอ่อนๆได้อีกด้วยเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร <c oughs> กระเพาะอาหาร เป็นอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการย่อยอาหารที่มีสภาพแวดล้อมเป็นกรดโดยมักจะมีค่า pH อยู่ประมาณ3-4โดยขึ้นกับอาหารที่รับประทานและปัจจัยอื่นๆเห็ดลิ้นจืดมีตัวยาไปกระตุ้นให้การเผาผลาญอาหารดีขึ้นโดยทําให้การสร้างเอนไซม์เพื่อช่วยในการย่อยอาหารดีขึ้นโดยการเร่งการย่อยสลายสารอาหารเมเล็กุลใหญ่ให้เล็กโดยอาศัยการทํางานของกรดเกลือเพื่อให้ง่ายต่อการดูดซึม ที่ลำไส้เล็กเกี่ยวกับม้ามม้ามเป็นตัวแทนของระบบย่อยอาหารและเป็นตัวแทนของระบบภูมิคุ้มกันคนในปัจจุบันทำงานหนะักทำให้การรับประทานอาหารไม่ตรงเวลาทำให้ระบบการย่อยผิดปกติบวกกับทำงานหนะักร่างกายจึงทนไม่ไหวระบบภูมิต้านทานโรคภายในร่างกายค่อยๆเสื่อมสภาพลงเห็ดลิงจืดมีสรรพคุณทำให้จิดใจสงบและระงับประสาท สามารถผ่อนคลายประสาทที่ตึงเครียดป้องกันเนื้อเยื่อในกระเพาะแตกช่วยให้การขับถ่ายสะดวกสามารถรักษาโรคกระเพาะเรื้อรงังปรับปรุงประสิทธิภาพของลำไส้และกระเพาะรักษาโรคท้องร่วงท้องผูกและลดกรดในกระเพาะที่มากเกินไป เกี่ยวกับเนื้องอกเนื้องอกเกิดจากสารปกติในร่างกายมนุษย์กลายเป็นเซลล์ที่ไม่ปกติและขยายตัวไปอย่างไม่หยุดยังด้งเหตุลินจือเพิ่มความสามารถของภูมิต้านทานโรคสามารถกำจัดเซลล์เนื้องอกได้คนชราและผู้ที่มีภูมิต้านทานโรคต่ำโอกาสเกิดเนื้องอกมีมากเหตุลินจือมีประสิทธิภาพการปรับเพิ่มภูมิต้านทานโรคซึ่งสามารถป้องกันเซลล์ไม่ให้เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันเพิม่มความสามารถในการต้าน กานทานโรคของเซลล์ลดโอกาสในการเกิดเนื้องอกหรือมะเร็งได้เกี่ยวกับเบาหวาน โรคเบาหวานคือโรคชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นเนื่องจากน้ำตาลในโลหิตของร่างกายมีความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นในขณะเดียวกันอินซูลินของร่างกายลดลงอินซูลินเป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ตับอ่อนผลิตออกมา <c oughs> เพื่อย่อยทำให้น้ำตาลในเลือดกลายเป็นพลังงานหรือสารบำรุงต่างๆทำให้น้ำตาลในเลือดไม่มากเกินไปและถูกขับถ่ายออกมาทางปัสสาวะการรักษาเบาหวานคือต้องฉีดอินซูลินเข้าไปในร่างกาย หรือรับประทานยาลดน้ำตาลในเลือดแต่การรักษาแบบนี้จะมีผลข้างเคียงอยู่บ้างการรับประทานเห็ดหลินจือไม่เพียงแต่ช่วยรักษาโรคเบาหวานแต่ยังกระตุ้นตับอ่อนให้ทำงานดีขึ้นเพื่อเพิ่มความเข้มข้นของอินซูลินในเลือดทั้งยังไม่เกิดผลข้างเคียงอีกด้วย เกี่ยวกับต่อมไทรอยด์สาเหตุการเกิดต่อมไทรอยด์ส่วนมากเกิดจากการรับประทานอาหารไม่สมดุลมีอาการเครียดทางประสาทจิตใจไม่ปกติมีปัญหาของการหลั่งของฮอร์โมนในร่างกายซึ่งทําให้ฮอร์โมนในต่อมไทรอยด์เพิ่มขึ้นหรือลดลงผิดปกติเหตุดินคือไม่เพียงแต่จะเพิ่มภูมิ แต่ยังช่วยปรับความสมดุลให้ต่อมฮอร์โมนต่างๆภายในร่างกายให้ทำงานเป็นปกติอีกด้วยเกี่ยวกับต่อมลูกหมากเห็ดหลินจืมีผลในการรักษาโรคขับปัสสาวะและระบบสืบพันธุ์เช่นต่อมลูกหมากอาักเสบต่อมลูกหมากมีเนื้องอกปวดต่อมลูกหมาก รวมทั้งการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศโดยต่อมลูกหมากในปัจจุบันยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้เนื่องจากสาเหตุที่เกิดของโรคยังไม่น่าชัดแต่จากการรักษาคนไข้ของแพทย์ทางเลือกพบว่าการใช้เห็ดหลินจือรักษาโรคต่อมลูกหมากจะได้ผลดีเป็นที่น่าพอใจผลจากการรักษาด้านความงานของเห็ดหลินจือ ขจัดฝ้าบำรุงไตรักษาลมปราณภายใต้แสงแดดอันแรงจ้าผิวหนังจะเกิดปฏิกิริยาในการป้องกันร,รักษาตัวเองคือทําให้ผิวหนังของภายนอกหนาขึ้นและจะไปขัดขวางการขับถ่ายของเสียออกทางผิวหนัง ทำให้ผิวหนังหยาบกร้านทั้งยังเกิดฝ้าถ้าทานเห็ดหลินจือเป็นประจำจะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเสริมสร้างเซลล์ผิวหนังขึ้นมาทดแทนทำให้ผิวหนังไม่ด้านหรือหยาบกรก้านอีกต่อไปอวัยวะต่างๆภายในปรับตัวทำให้ฝ้ากระค่อยๆจางหายไปลดรอยยน่นบำรุงปอดบำรุงม้ามทำให้ผิวชุ่มชื้น สาเหตุการเกิดรอยยน่นเพราะผิวหนังเขียวลงเนื่องจากไม่มีออกซิเจนไปเลี้ยงอย่างเพียงพอหรืออาจขาดสารบำรุงและอยู่ภายใต้แสงอัลตราไวโอเลตเป็นเวลานาน,านๆหรือมีโรคประจำตัวเหตุด,ดินจืด สามารถเพิ่มการขับถ่ายของเก่าและเสริมสร้างของใหม่ให้ร่างกายทำให้การหมุนเวียนของเลือดสะดวกไปทั่วร่างกายและสมรรถนะของร่างกายสมดุลมากขึ้นจึงสามารถลดรอยย่นทั้งในทางตรงและทางอ้อมได้ กำจัดสิวคลายพิษสิวเกิดบนใบหน้าเนื่องจากฮอร์โมนในร่างกายขาดสมดุลรวมทั้งมีอาการเครียดนอนไม่พอตับไตทำงานไม่ปกติหรือเกิดมลพิษทางอากาศบางครั้งเป็นเพราะใช้เครื่องสำอางเป็นระยะเวลานานจนทำให้มีสิวเกิดขึ้นเทดลิ้นจืดมีสรรพคุณในการปรับการทำงานของอวัยวะภายในลดการอักเสบและชะลอการเกิดผลข้างเคียงจากยาหรือเครื่องสำอางต่างๆจึงสามารถแก้ปัญหา เรื่องสิวได้อย่างน่ามหาัศจรรย์สรรพคุณของเห็ดลินจื้อที่มีต่อการรักษาโรคต่างๆได้มีการพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเห็ดลินจือสามารถฟอกเลือดในร่างกายมนุษย์ได้ทําให้เลือดลมเดินสะดวกขจัดพิษในร่างกายทําให้เซลล์เกิดการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายทํางานเป็นปกติปรับปรุงร่างกายให้มีสุขภาพแข็งแรงเพิ่มขมค้มกันโรค โดยเฉพาะต่อโรคต่างๆที่เกิดจากเลือดเดินไม่เป็นปกติจะมีผลดีเป็นอย่างมากถ้าหากรับประทานเป็นประจำจะทำให้ร่างกายแข็งแรงไรโรคภัยไข้เจ็บและทำให้มีอายุยืนยาวทุกฝันเป็นจริงได้ที่ DXN โลกแห่งความจริงโลกของ DXN